สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ OT Fishing วันนี้เราก็จะไปที่มารวยกันนะครับ แต่เราเพิ่งตื่น เราต้องอาบน้ำแปรงฟันก่อน อาบน้ำแปรงฟันกินข้าวแล้วเราก็จะไปนะอืม เดี๋ยวเราก็ ดีดนิ้วไปเลย
อันนี้เราก็มาถึงที่มารวยแล้ว
เอ
เอ
กลับมาใหม่อีกรอบนะครับ
ได้เชิญเชิญ
อืมมันคาใจ
ได้ แต่ไม่เยอะกว่านี้
เรามา ลงสองคันนะครับ มากับวูฟแล้วก็บังเผือก แต่เรามากระลอกตามเอามาสามตัว เผื่อลอกพังนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเอาไหวหรือเปล่า อ่ะ
เดี๋ยวเราจะลองใช้เบ็ดเบอร์สิบสองตกหน้าดินบ่อมารวยนะครับ
อืมโอเคเรือเบียดเงี้ยงนะครับ เอาแล้วครับสปินโดนก่อนเลยครับวันนี้โอ้ย อันนี้ ตีพร้อมกันนะครับ ทุ่นลอยกับหน้าดิน หน้าดินกินก่อนเลยครับโอ้โหสุดยอด
เราอะ
ตัวเล็กมาก เออเออ เออ ปลาเลยครับปลาเลยครับ เออ เออเอออันนี้สปินหมาป่าครับ อันนี้หมาป่า มาแล้วครับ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  มาแล้วครับมาแล้วครับ อืมอืม อืม สวายป๊อกครับมาแล้วครับ Yes
แรก
ตัวแรกจบแล้วครับ
เฮ้ย
<laughs> ยก ยกเลยยกอีก เย้ไปเอาลงทุ่นลอยก็กินครับ ลองมันตามมันติดติด ปลาอะไรครับดูตัวหน่อยครับ ดูมันเบาเหลือเกินครับ ดูมันเบาๆเหลือเกินครับ ใช่ไหมเบาไหม
เริ่มเริ่มเริ่มใหม่นี่ไง
เออไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแน่นอนจะพูดไง
<laughs> อย่าให้สายหย่อนดิเวลาอันนี้น่ะ เออ ต้องดูสายไว้ตลอดห้ามห้ามหย่อน เออเออเออ เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืดอืดอืดเอาเดินตามไปหน่อย ปลาสวายหรือปลาบึกครับลองดูครับดูดูตัวครับ
ไว้แน่นอน
อืดเอ้ย
เอาไว้เอาไว้
หวายสวายเอาหวาย
นี่เดียว ไปไหนเนี่ย
แรงดีครับแรงดี อืดอืดแรงดีครับแรงดี มาแล้วครับเห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วครับ
เย้ เอาไปไหน
มาเอ โชว์หน่อยครับขอโชว์หน่อยครับ วู้ วู้อ่า โอ้ยหมาป่าทำงานอีกแล้วครับอืม โอ้ยดูฮะ วันนี้หมาป่าสุดยอดครับ เบสไม่ค่อยทำงานเลยครับวันนี้
คณะมึง
โอ้โห หมาป่าดุมากครับวันนี้ อืม หมาป่าดุยังดุเลยครับวันนี้โอ้โห ยอดครับ ค่อยๆใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น อืม ไม่เป็นไรครับ ข้างๆเราไม่มีใครครับค่อยๆเล่นได้ครับ อืมอืม action สวยๆหน่อยครับอืมเออเออ นิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆอืม อืม นิ่มๆครับนิ่มๆอืมอืม อืมวันนี้ติดจัดมากครับอืม สุดยอดเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับเออเออ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะดึงปั๊มไว้ก่อนนะ เอาที่ช้อนก่อน โอ้ย ตัวเล็กแม่ตัวนี้ ขาดไปแล้ว ทำไมครับปั๊มมาปั๊มมา เรียบร้อยครับ ได้ไหมครับ โอเค เอ้ยโดนอีกแล้วครับอู้หมาป่านี่หมานจริงนะครับ เบสเงียบเลยครับวันนี้อืม โอ้ยไปรัวๆเลยครับอืม โอ้ยปรับอีกปรับอีกโอ้ยตัวตัวนี้มีน้ำหนักนะเนี่ยมีไซส์มีไซส์ มีไซส์ มีไซส์ค่อยๆหมุนนะมันรอกไม่ค่อยดี <laughs> เราไปบิ้วมาใหม่ เออ <laughs> เอา สวยเอาลำสองครับ <laughs> โอเค
ยอดตัวที่ห้า
ไป ไปปล่อยครับ โอ้ยอันนี้ลูกนี้คามือเลยครับ
หมาป่าไม่ยอม
หมาป่า
ตัวให้ได้
หมาป่าเอาอีกแล้ว คามือเลยครับพี่น้องโอ้
หมาป่า
โอ้นี่หมาป่าหมานครับ ดูเบสดิครับ วีดวีดวีด โอ้ยอยู่ที่คันจริงๆครับวันนี้ กินอยู่คันเดียวครับตีเหมือนกันครับหน้าดินเบ็ดเบอร์เดียวกันเหยื่อตัวเดียวกันครับ ไม่กินเลยครับ มายังมายังปั๊มมาเออ เอาหลุดเอาเอา นึกว่าหลุด
อุ้ยอ่ะ
<laughs> จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกเลย
จับหัว เออ
คีบติด
โอเค ไปปล่อยเลยครับ ตัวที่ไหนแล้วเนี่ย
ตัวที่เจ็ด
อ๋อเวททำงานแล้วครับ เวททำงานแล้วครับ เวทอย่าหลุดนะครับ นานๆเวทจะโดนทันทีครับ เวทจะหลุดนะครับ โอ้ต้องตีเกือบถึงตลิ่งนู่นเลยนะครับพี่น้อง ตีใกล้ไม่กินอย่าวางอย่าหย่อนนะครับ วางสายอย่าหย่อนนะครับ สายหย่อนเป็นหยุดเป็นหลุดเลยนะครับ เพราะว่าเบสเราบีบเงี่ยงไว้นะครับ เอาสวยๆหน่อยนะครับอย่า ปั๊มไม่สวยเลยเออต้องปั๊มอย่างนี้เลยครับ เออเนี่ยท่านี้สวยมาก เออเออ เออมาแล้วครับเห็นตัวแล้วครับ
ร้อนร้อนร้อนแสดงร้อน
ช้อนส้อมครับ
เอาไว้
โอ้ยไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
โอ้ยโอ้ย
เออไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกครับไอ้ป๊อก โอ้ยคามืออีกแล้วครับโอ้ยอะไรเนี่ยหมาป่าครับ เบสยังไม่ได้ปั้นเลยครับ
ใหญ่ใหญ่
หมาป่าโดนอีกแล้วครับ โอ้
ขามือ
มือกล้องเมื่อยเลยครับ
ขามือ
ว่าจะกินข้าวซะหน่อยครับกินอีกแล้วเบ็ดเดี๋ยว
ข้าวยังไม่ทันมาเลย แล้วขามือ
ปลากินจัดมากครับวันนี้โอ้โห เอาอีกแล้วครับ
ตัวที่แปดแล้ว
อืม
ดูมันซิว่าเราขึ้นได้หรือเปล่า ไม่ลากเลยเหรอ หยุดยัง
อืม
เฮ้ยหลุดอ่ะ
หลุดเลย ไม่เอาหลุดไปแล้วครับโอ้โห ปลากินเยอะครับหิวครับขอพักเบรกก่อนครับ นี่ถ้าเกิด จะพักกินคงกินข้าวนี่ต้องเอาเบ็ดขึ้นก่อนนะครับ ยัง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 ใจเย็น ยัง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 ใจเย็น
ถังถังกันด้วย
ไปแล้วอืดเอ้ยอืม อืมอืมโอ้โหลากยาวเลยครับโอ้โห โอ้ยเออ
นั่ง
ตียาวๆครับอืม อืม อืม เมื่อยแล้วครับโอ้ยชิงเริ่มเมื่อยครับนั่งแล้วครับ นั่งสาวเลยครับโอ้
ทำไปไหน
ไล่เบรกดีๆนะครับอืม ตึงมากสายขาดนะครับ
ชัวร์ชัวร์ เรียนตามมาต้องมาเลย
ต้องตามนะครับ อืม ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ทางเรืออะไร เออนั่นแหละโอเค ได้อีกแล้วครับผมอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย บอกแล้วต้องนั่งเฝ้า อืม มัน
โอ้โหไปนู่นเลย
ตั้งเบรกไว้แข็งไปไง เกือบตกน้ำเลย อืม โอ้ย ถ้าจะกินข้าวเนี่ยต้องเอาเบ็ดขึ้นก่อนนะครับเนี่ยดูท่าทางแล้ว ยังไม่ได้กินแน่เลยฮะข้าวเพิ่ม <laughs> โอเคมีน้ำหนักครับมีน้ำหนักตัวนี้ใช้ได้ เช็คปลาด้วยรีบเช็คปลาด้วยดีมากตามไปตามไปเช็คปลาด้วย ปลาซ้ายครับปลาซ้าย โอเค
อุ้ยใหญ่จัง
เจอนะ
ไม่ลากไง ไม่ต้องปั๊มเลย
ขึ้นมา
อุ้ยใหญ่มากอ่ะ
ไหนวะ
เออซ่า
เฮ้ย เฮ้ย ตะข่ายหลุด
ลอกกระชังมาเลยอ่ะ
แต่ตะข่าย เอาดึงดึงก่อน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 
ลอกกระชังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
ครับครับ โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ลอกกระชังเลย
เอาใหม่
เนี่ยกระชังขาดเลย
เออ มาเอาไป เอาป่ะ อ่าตัวที่สิบครับผม
ไม่ยกละ ภารกิจ success
โอเคมาอีกแล้วครับอืมกำลังเคี้ยวข้าวอยู่เลยครับ ไม่ได้เลยครับ
ได้ไม่ได้
กินข้าวไม่ได้เลยครับโอทีกินข้าวอีกแล้วครับ เยอะต่อเลยครับ ถึงกับเมื่อยต้องนั่งเฝ้าเลยครับ กินเร็วจริงๆครับทิ้งไม่ได้เลยอ่ะ เออนี่ไปตกน้ำได้นะครับลากแรงๆนะ เมื่อกี้ข้างๆตกไปแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับตกน้ำที่นี่เขามีบริการช่วยเกี่ยวขึ้นมาให้นะครับบริการดีจริงๆครับที่มารวยสุดยอดครับ เพื่อนสนใจแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ search ตามเพจได้เลยนะครับ หมายดีอย่างนี้ อันครับ อย่าให้สายหย่อนในเวลาอัดอะ เวลาปั๊มอะปั๊มปั๊มก็ต้องปั๊มอย่าให้สายหย่อน เออหมุนตามนั่นแหละ โอเคมาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ตัวที่สิบ เข้า กระชอนแล้วเว้ย
ภารกิจสำเร็จ
วันนี้
แล้วอีกก็ได้นะ
<laughs>
แต่แรงยังเหลือเวลาก็เหลือ
อันนี้ ครบแล้วนะครับสิบตัวที่อยากได้ โอ้โห โดนอีกแล้วครับ โอ้เบสนี่เก็บแล้วครับขี้เกียจแล้วฮะ <laughs> คันเดียวจบเลยฮะ <coughs>
มันใครออกก่อน
หลุดไหม
น่าจะ
โอ้ปลาที่นี่เนียนมากครับกินลากขนาดนี้ยังหลุดได้ฮะสุดยอด ขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ย
ตัวนี้กระชังทะลุเลยครับต้องเปลี่ยนกระชังใหม่มาช้อน ต้องเปลี่ยนกระช้อนที่ช้อนใหม่ครับ
เออ
ยกครับ
วู้ ไก่อะ
อ้าวไป โอเค เอาให้เหนื่อยครับเอาให้เข็ด
วันนี้เราก็ได้เกินเป้าหมายไปเยอะมาก
อืม
ประมาณยี่สิบกว่าตัว
เออ
วันวันนี้รวมๆกันสามสิบน่าน่าจะสามสิบ
<laughs> ก็ตัวประมาณนี้ครับ ประมาณเกือบสิบโลบ้าง ยังไม่เจอตัวใหญ่ครับวันนี้แต่ได้ปริมาณครับ
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้ว
โอเค
ตกมานานมาก
อ่าปะ เออเป็นไงครับ สรุป
วันนี้สนุกมากมารวยถึงจะเล็กแต่ก็เยอะ
<laughs> โอเค ครับจบทริปครับสวัสดีครับ